ค่ะพี่เบคค่ะวันนี้มาร่วมงานค่ะเป็นยังไงบ้างคะ มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆ ใช่ใช่
ก็ดูทุกทุกทุกเรื่องเลยค่ะพอเป็นเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นหนักกว่าเดิมด้วยเพราะว่าหนูเป็นแฟนมิสมาเวลอยู่แล้วด้วยน้องน้องเป็นแฟนใครนะ
โมนิก้า
ใช่แล้วพอมาได้รวมกับ มันก็ทำให้แบบโอ้เป็นพลังหญิงเป็นตัวแม่มากอบกู้
อ่า ใช่ strong woman อยู่ด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ อดใจรอไม่ไหวแล้ว
น่าติดตามเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆเราชอบหมายถึงอยากเป็นตัวไหนถ้าได้เป็น
อืม
โอ้ ยากจังเป็นกัปตันมาเวลก็ได้
กัปตันมาเวลเหรอว้าว
โอ้โห
<laughs> แบบว่าอยากเป็นคนเข้มแข็งแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เขาอยากเป็นคาร่า ยาอะไรชอบชอบเขามากๆเขาสวยแล้วเขาเก่งแล้วเ
เออ
อื
ป็นนักแสดงที่เก่งมากค่ะ
ม
อ่ะฝากให้ติดตามคนที่ชอบหนังแนวแบบว่า adventure
ก็ฝาก The Marvel ด้วยนะคะ เข้าโรงวันที่
ยา
8 พฤศจิกายนนี้ค่ะสามารถจองตั๋วออนไลน์ได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ไปดูกันเยอะๆนะเดี๋ยวโดน spoil นะ
ใช่
อ่ะมาถึงหนังเรา
<laughs>
fitting ไปแล้วเป็นยังไงบ้างกับภาพที่ออกมาหลายคนแบบโอ้
โอ้
หนังเหรอคะ
หนัก
ปิ่น
ปิ่นภักดิ์อ๋อซีรีส์
เป็นพัก
เออซีรีส์อ่ะ
ซีรีส์
อ๋อ
หลายคนรู้สึกว่าโอ้พีเรียดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ
<laughs>
ก็เดี๋ยวเรามีการปรับปรุงแก้ไขส่วนต่างๆค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เวิร์กช็อป
ใช่ ใช่ค่ะ เยอะ
หนักมากๆอืม
มากๆทั้งสองเรื่องเลยค่ะตอนนี้เวิร์กช็อปทั้งยูเรนัสแล้วก็ปิ่นภักดิ์ไปด้วยกันค่ะ
ไม่งั้นเอาซีรีส์ก่อน
เอาปิ่นภัก
เอาปิ่นภักดิ์
เป็นยังไงบ้างเห็นบอก
ดิ์ก่อนโอเค
ก่อน
ต้องปรับปรุงหรือว่าต้องยังไงยังไงบ้าง
คือมันมีเรื่องที่เรา ภาษาก็ยากค่ะเสื้อผ้าหน้าผม ก็ต้องเหมือนอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดใช่พอทีนี้เราปล่อยภาพ fitting ไปใช่ไหมคะก็ต้องมาคุยกันว่า
อ่า
feedback เกิดอะไรขึ้นบ้างก็ปรับปรุงเหมือนเดิมค่ะ
ตรงไหนดีตรงไหนที่ต้องปรับปรุง
จริงๆ feedback มันมียังไงบ้างพอกลับมาที่เรารู้สึกว่าจะต้องเพิ่มเติมหรือว่าปรับเปลี่ยน
อืม
อืมก็มีเรื่องหน้าผมเนาะใช่ค่ะอาจจะต้องแบบให้เข้ากับหน้าเรามากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนภาษาเราก็จะต้องปรับปรุงอยู่แล้ว
ใช่นะผม
<laughs> เพราะว่าเป็น period ก็แอบ
<laughs> ใช่ อ่าเอ้ยแต่จริงๆน้องไปเวิร์กช็อปภาษามาแล้วหนึ่งรอบสนุกดี
ยาก
ได้ไหมมันเข้าปากเราไหมเบค
ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ครูเขาให้การบ้านมาฝึกค่อนข้างเยอะที่ต้องพูดกับตัวเองเยอะเหมือนกันแต่ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะใช่
<laughs> อืม
อะไรฟรีอ่ะผิดตรงไหนลูก
โอ้ยากค่ะขนาดหนูเป็นคนไทยหนูยังรู้สึกว่า <laughs> ยากมากๆเพราะว่าคือมันเป็นราชาศัพท์ด้วยแล้วก็เป็น
<laughs> Yeah.
period แบบ
อ่า
สมัยก่อนด้วยก็ มันจะมีบางคำที่เราแบบ อ่ะพูดถูกหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่เข้าปากแต่ก็ต้องค่อยๆฝึกก็จะเข้าปากมากขึ้น
Oh yeah.
อ่ะและอย่าง look อะ look ที่ fitting ไปทำไมจะต้องแบบเพิ่มเติมหรืออะไรมันเป็นอะไร
อ๋อ คือมันเป็น feel ว่าแบบมันจะมีหลายๆ character
อืม
ในซีรีส์ก็จะมีทั้งตอนเด็กด้วยแล้วก็ตอนโตด้วยอาจจะปรับให้รู้สึกว่าเกิดความแตกต่างมากขึ้นแบบโอ้โอเคอันนี้เด็กนะแล้วก็อันนี้โตแล้วค่ะอะไร
อืมอาจจะยังไม่ชัดว่าตอนเด็กแล้วก็โต
ใช่ ใช่ feel นั้นค่ะ
เอ็มบอกตอนแรกจะถ่ายต้นเดือนพฤศจิกาแต่ตอนนี้คือเพิ่งเวิร์กช็อป
กะ อ๋อ but เอ๊ะ
จะถ่าย pilot แล้วนะ
เอ๊ะ พูดได้แล้วใช่ไห
อ่ะ
<laughs> พูดได้ค่ะพูด
ม
อ่ะพูดไปแล้วจ้ะ
ได้
<laughs> ใช่ใช่คือจะถ่าย pilot แล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าคิดมันต้องแยกส่วนประสาทกันยังไงหนังก็ต้องหนังก็คือเป็นออกนอก
ค่ะ
โอ้
โลกไปเลยนะอันนี้ก็คือย้อนยุคก็ไปเลย
Yeah.
ยากมากก็คือหลังจากนี้พวกหนูไม่มีช่องว่างแล้ว <laughs> มีเวิร์กช็อปแล้วก็ผัดวันกันไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วเวิร์กช็อปแต่ละอย่างคือไม่เหมือนกันสักครั้ง
ไอ้ที่คือยูเรนัสกับไอ้กิ่งนี่มันคือพร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันค่ะ
พร้อมกันค่ะ
หนูแยกประสาทยังไงอะลูกเพราะอีกเรื่องหนึ่งมันก็คือนอกโลกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยค่ะ
เออ ทำเต็มที่ทำเต็มที่ค่ะ
จริงๆกังวลไหมกับคนกับการที่มันต้องสวิตช์สองเรื่องพร้อมกัน
อ๋อ กังวลแต่ว่าแบบ
กังวลอยู่แล้ว
แค่ทำเต็มที่พอแล้ว yeah ก็แบบ ตั้งใจตั้งใจทุกครั้งที่ไปเวิร์กช็อปทำการบ้านอะไรที่ครูเขาเซตแล้วก็ทำเต็มที่แค่นั้นเลย
กดดันนะเพราะมันจะต้องแบบว่าเป็นผลงานที่หลายคนรอคอยทั้งสองเรื่อง
กดดัน
กดดันที่ถาม
กดดันอยู่แล้ว
กดดันกดดัน
กดดันที่
<laughs>
ค่ะ
ถามเนี่ย
กดดันอยู่แล้วค่ะ
เออจริงๆเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่
อ๋อ
ปีหน้าเลยปีหน้าเลยค่ะ
ปีหน้าเนาะ
ทั้งสองเรื่องเลยป่ะลูก
ทั้งสองเรื่องค่ะ
ทั้งสองเรื่องค่ะ
คาดหวังของแฟนๆมันทำให้เราแบบต้องตั้งใจขึ้นไหม
จริงๆตั้งใจอยู่แล้ว <laughs> ก็ตั้งใจอีกตั้งใจแล้วก็เต็มที่แน่นอนค่ะทั้งสองเรื่องเลย
Yeah yeah เขามีกำลังใจน่ารักให้เราทุกๆวันเลยค่ะ
อืมใช่ค่ะ
อย่างที่บอกมีแกว่างไหมมันจะมีงานอีเวนต์ให้เราเจอแฟนๆได้ไหม
โอ้
อะไรนะคะ
งานอีเวนต์
งานอีเวนท์ที่ต้องออกงาน
อ๋อ
โอ้น้อยลง
คนอื่น
น้อยลงค่ะน้อยลงเพราะว่ามันเวิร์กช็อปแล้วก็ถ่ายเลยแล้วเหมือนอาทิตย์หนึ่งเราอยู่กับการออกกองทั้งหมดเลย
น้อยลง ใช่ไม่ออกกองก็เวิร์กช็อปประมาณ
เวิร์กช็อป
เอออย่างนี้ก็คือแจ้งให้แฟนๆให้ทราบล่วงหน้าเลยว่า
นี้ค่ะ
หายไป
เอออยู่นี่ค่ะอยู่นี่อยู่นี่แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย
<laughs> อยู่นี่แหละ <laughs> อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยว รอชมผลงานใช่ค่ะแต่ก็จะมี
เนี่ย
fan meet ไปต่างประเทศบ้าง
เหลือกี่ประเทศที่ต้องไป
เออ
หลายอยู่นะ
สามมั้งคะที่เห็นในตารางก็น่าจะสามประเทศ
คือก่อนสิ้นปีนี้ป่ะ
สิ้นใช่สิ้นปีนี้แล้วก็ปีหน้าเลยค่ะ
ที่ปีนี้
อย่างนี้คือไอ้สองเรื่องนี้มันจริงๆมันต้องไทม์ไลน์มันใกล้กันหรือว่าจริงๆมัน เออไม่ถึง
ตอน on เหรอคะ หนูว่า
ก็ใกล้แหละเนาะ
หนังน่าจะมาก่อน
คิดว่าหนังมาก่อน
ชอบการที่คุยกันยังไง
<laughs> มาปรึกษาก่อนใช่หรือเปล่า
เออ
ไม่รู้
เออ
เออ
น่าจะหนังมาก่อนค่ะแต่ก็ใกล้ๆกัน
อ๋อแสดงว่าปีหน้าเห็นเราสองคนแบบเต็มๆจุกๆอ่ะฝากแฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้เราหน่อยว่าเออไม่ได้หายไปไหนแต่ยังอยู่ อ่ะ
ก็ ฝากพวกเราฟรีนเบ็คกี้ด้วยนะคะก็คิดถึง่ทุกคนเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะก็ยังอยู่ในใจของทุกคนเหมือนเดิมค่ะ
ใช พวกเราก็จะตั้งใจ
<chuckles> ใช
ทำผลงานออก่มาดีๆนะคะ ก็รอนิดนึงนะคะอดใจอีกนิดนึง
ใช่ สมการรอคอยแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
คร
อินัเสิร์ตกันลูก
บ